สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่สตูลเพิร์ลเครื่องประดับไข่มุกค่ะวันนี้น้องวินมีสินค้าใหม่มาแนะนำนะคะ ชิ้นนี้เลยค่ะ น้องเป็นสร้อยคอไข่มุกเอดิสันทรงกลมสีช็อกโกแลตค่ะ เป็นอีกหนึ่งเฉดสีที่หายากมากๆในส่วนของสายพันธุ์เอดิสันนะ ชิ้นนี้น้องจะเป็นทรงกลม luster เงาวาว 3A มีความประกายรุ้งบ้างเล็กๆน้อยๆพี่จ๋า luster คือสวยงามนะคะ มีริ้วรอยจากธรรมชาติเล็กๆน้อยๆเท่านั้นนะจ๊ะพี่จ๋าชิ้นนี้นะไซส์ไม่เล็กจนเกินไปและไม่ใหญ่จนเกินไปพี่จ๋าอยู่ที่ประมาณ10 ไปจนถึง 11.5 มิลค่ะ ความยาว 16.5 เป็นความยาวที่แบบสวมใส่พอดีพอดีเลย เป็นความยาว standard เลยนะคะอ่ะพี่ๆจ๋าเส้นนี้นะ ถ้าเกิดพี่ใดได้ไปหนูบอกเลยนะว่าคุ้มเพราะเป็นสีที่หายาก สาวกเอดิสันต้องจัดต้องมีเลยนะคะพี่จ๋าใครที่สนใจนะคะพี่ขาสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เพจสตูลเพิร์ลเครื่องประดับไข่มุกนะคะสำหรับวันนี้ขออนุญาตขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีจ้า